เขาจะมาไหมนี่ ว้าวโอ้ก็ว่าอยู่แถวตชด
เจ้าหน้าที่อะไรครับ
ทางงานไฟฟ้าครับ
ไฟฟ้าเรามาทำงานอะไรแถวนี้
ปักเสาครับ
ปักเสา
ครับ
โอ้ปักเสาแล้วเราเดินไปไงไปเจอลูกระเบิดตรงนี้
ก็เดินเล่นก็ดีไปเจอครับ
เดินเล่นเราไม่รู้จักว่าเป็นระเบิดถูกต้อง
ไม่รู้ครับ
แล้วเราไปหยิบไปแล้วเอาไปไหน
ไปให้ลุงแกดูครับ
แล้วลุงแกว่ายังไง
แกบอกว่าลูกระเบิดได้เอาเก็บคืน
เราก็ที่เพื่อนเรายกระเบิดมาให้ดู
ตอนนั้นกำลังกินข้าวอยู่ครับ แล้ว
กินกันยิง
กินประมาณ 3-4 คนครับ
แล้วเป็นยังไงต่อ
แล้วเพื่อนคนหนึ่งเขากินข้าวเสร็จก่อนก็เลยเดินเล่นครับมาเจอลูกระเบิดครับ แล้วก็ถือไปที่วงข้าวแตกกระเจิงเลยครับกลัว
<laughs> แล้วใครคนบอกว่าเป็นระเบิด
ไม่มันคุ้นๆครับดูลักษณะเหมือนระเบิดครับ ลุงแกก็บอกว่าเอ๊ะระเบิดหรือเปล่า เลยก็ถือ
เลยหนีเลย
ครับหนีกระเจิงหมดเลยครับ
กลัวไหมตอนนั้น
โอ้ตกใจครับสั่นหมดเลยครับ
โอ้โหถ้ามันแตกมายุ่งเลยเนาะ
ถ้าแตกมาไม่เหลือครับระเนระนาดเลยครับ
ให้สัญญาณ
สัญญาณ
3 4 2 5 จำนวนเวลา
ไฟฟ้ายังไม่ได้ยิงแล้ว
เพื่อนเขาเอาให้ดูแล้วเป็นยังไงครับ
ตกใจครับโอ้ตัวสั่นเลยครับ
ตัวสั่นแล้วทำยังไงต่อครับ
เขาบอกว่านี่ดูที่อะไรนี่เขาบอกว่าของเล่นหรือเปล่าผมว่าโอ้ไม่รู้ละ
วัตถุระเบิดไหนครับ
รยค81ครับ
ยวค
ลูกระเบิดยิงจากเครื่องยิง
อ๋อ
ขนาด81มิลลิเมตร
อันนี้สภาพเป็นยังไงครับ
สภาพตอนนี้ท้ายโอเคครับเรียบร้อยดี
มีอานุภาพร้ายแรงขนาดไหนครับ
อานุภาพของพวกนี้นะครับมันยิงจะยิงกับเครื่องยิงมันออกไประยะไกลมาก
ครับผลิตจากประเทศไหนครับ
ของตัวนี้ยังไม่ชัดเจนครับ ก็เลยรหัสมันลบ
ผลิตในประเทศไหนบ้างครับแบบนี้
แบบนี้นี่ของสหรัฐ
สหรัฐแล้ว ครับ
เคยว่าเป็นทาสี
ตอนนี้ถึงมาถึงไหน ถึงช่วงโซนไหน
นี่แหละครับ
ตรงนี้ แต่ว่าบ่ายจะเข้ามาทำโซนนี้
ไม่ ก็คือทำมาเรื่อยๆ มาถึงตรงเนี้ยเที่ยง
แล้วก็กินข้าวก่อน
กินข้าว
ไอ้ตรงจุดนี้กำลังจะมาเพิ่มต่อ แต่ทีนี้มาเจอก่อน
พอดีช่วงพักไง
เจออยู่กองนั้น
กินกันอยู่ บางคนก็กิน
เจอกองนั่นแหละ
เจออยู่กองเลยใช่ไหม
ครับ ก็ใช้ว่ามาวาง
ยกเดินประมาณ 1 เมตร
ไฟตอนช่วงเช้านี่ยังเห็นควันไหม ไฟที่ แต่ความร้อน
โอ้ ร้อนมากเลยเนี่ย
เป็นแดด แสดงว่ามาทิ้งไว้ตอน
ข้าวมาจับ